สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้ว มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โมเมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งขาย ที่ดินแปลงนี้วันนี้โมเมจะมาแค่ อัปเดตแปลงที่ดินเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินของเรานะคะกำลังจะลงถนนหินคลุกนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่พิกัดตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ มีทั้งหมด 9 แปลงนะคะ ที่ดินแบ่งขายของเรานะคะ ขนาด 2 ไร่มี 8 แปลง แล้วก็ขนาด 3 ไร่กับ 1 งานมี 1 แปลงค่ะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ วันนี้มาอัปเดต ตอนนี้ มีการทำรั้วคาวบอยด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วก็บดอัดถนนนะคะก็กำลังเริ่มทำงานเช่นกันค่ะ ที่ดินนะคะ ถนนสามารถที่จะวิ่ง รอบๆแปลงที่ดินได้เลยค่ะ จุดสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ ถ้าเริ่มต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะอยู่ที่ประมาณ 57 กิโลเมตร ห่างจากสี่แยกบางอ้อถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ 5.1 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ห่างจากวัดเลขธรรมกิจประมาณ 1 กิโลเมตร ถือว่าใกล้มากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมความคืบหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมาทางด้านนี้ค่ะ ราคาเสนอราคาเปิดขายนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ 3,500 บาท ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ มองไปบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนา จะเห็นวิวเขาด้วยค่ะ วิวเขา 180 องศา อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็อยู่ สี่แยกบางอ้อ เพียง 5.1 กิโลเมตร ถือว่าใกล้มากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ที่ดินแบ่งขาย อยู่พิกัดบางอ้อบ้านนา นครนายกค่ะ ราคาก็ จับต้องได้นะคะ ค่าภาษีค่าโอนนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ที่ดินของเราพร้อมมากๆเลยนะคะ พร้อมโอนมากๆเลย เราขายเงินสดค่ะ ที่ดินแปลงนี้ นะคะ เดี๋ยวโมเม จะมาอัดคลิป อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ รั้วคาวบอยยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอให้รั้วคาวบอย ประกอบแล้วก็ทาสีให้เรียบร้อย เดี๋ยวโมเมจะมาอัดคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งอยากให้ลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้ง คิดที่จะซื้อที่ดินให้คิดถึง โมเมขายที่ดินค่ะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ